ที่นี้คือถิ่นคุ้นเคยมาก่อน เมื่อตอนครั้งเก่า ที่นี้เคยหนาวเมื่อยาวเล่าเรียนทุกวัน สวนกุหลาบเอ่ยนามนั้น ซึ้งตรึงติดเตือนใจฉัน แม้วันเวลา
สวนกุหลาบคือชีวิตจิตใจและวิญญาณของคนทุกคนที่ได้เข้าไปรวมอยู่ในสถาบันนี้เป็นจิตวิญญาณ ร่างกาย soul and body อันเดียวกัน
หัวใจเต็มเปี่ยมตื้นตัน ย้อน
ไอ้ยากูก็ทุกทีอีกเท้าเท้าทองอีก นี่ไม่ใช่เรื่องเดียวอีกหลายเรื่องเยอะแยะเลยโอ้ยกู
แต่มันคือความสนุกสนานของชีวิตวัยรุ่นสวนกุหลาบสมัยนั้นที่
ทุก กูเยอะแยะเลย
นึกถึงแล้วมันมีความสุขใช่ไหมพี่ตอนตอนนั้นอาจจะแบบ โดนตรงโดนตีแต่ว่าพอ
เฮ้ยเปล่าเปล่า
ตอนเนี้ยพี่นึกถึงวัย
ไม่พี่พี่พี่ได้คิดว่าความทุกข์เลยนะเจ็บตอนนั้นแป๊บเดียวมันก็หายแต่ความทรงจำนี่ด้วย มันมีคุณค่า ไอ้คนรุ่นหลังเนี่ยไอ้คนรุ่นเดียวกับพี่มันจำได้มีเหี้ยอะไรก็ไอ้ตี กู
พี่หัวโจกนำทุกอย่างเลยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
ทางทางเร็วๆนะ ทางดีๆคนอื่นก็
ไม่มีการแบบใครเรียนดีไม่มีใครชี้มาที่พี่เลย
เฮ้ยไม่มีเลย
พี่เรียนเก่งอะไรเงี้ย
อ้าว เก่งนะรุ่น
กีฬาพี่กีฬาดิกีฬานักวิ่ง
โอ้ยรุ่น
อันนี้รุ่นเล็ก
เฮ้ยพี่รุ่นจิ๋ว
เอารุ่นจิ๋วรุ่นจิ๋ว
พี่ตัวเล็กมากนะโอเค เอาเอากีฬารุ่นพี่เนี่ยนะ สวนกุหลาบนี่ รุ่นพี่นะนะ แชมป์ฟุตบอลทุกประเภทเลย แล้วเขาเรียกกีฬาลูกกับหลานเนี่ยนะสวนกุหลาบเหมาหมด
อืม
เหมาหมด จิ๋วก็แชมป์เล็กก็แชมป์กลางก็แชมป์ใหญ่ก็แชมป์แต่ว่าไอ้วิ่งเนี่ยเราไม่ภูมิใจเท่ากับฟุตบอล สมัยก่อนฟุตบอลเนี่ยสวนกุหลาบที่หนึ่งของประเทศไทย วันนั้นเองก็นั่งคุยกับกู
ครับ
พี่เต้ยเนี่ยสุดยอดประเทศไทยทวีพงษ์เสนีวงศ์ณอยุธยาสุดยอดของประเทศไทย พี่หนกหนกเทพหัสดินณอยุธยา ที่หนึ่งของประเทศไทย ขวัญใจผมพี่ราจะเป็นนักกีฬานะแต่ขวัญใจเราคือพี่พี่หนก ประวิตรศิวศิยานนท์พี่เปียกเบอร์ห้า สุดยอดของประเทศไทย เองนะใน ตึกยาวเนี่ยมันจะมีห้องรวม โล่เลอต่างๆเองเคยรุ่นเองก็มีเปล่าเลย เต็มไปหมดเลยสวนกุหลาบคว้าหมด
อืม
ไอดอลของพวกของเด็กๆพวกเราไม่ใช่เราเราไม่รู้เราเป็นไอดอลหรือเปล่าเราเด็ก แต่เออถ้าพี่เต้ยเหรอพี่หนกเหรอพี่เปียกเหรอสุดยอด ท้าวกำแพงเสด็จตัน
ท้าวคุณแพง
ท้าวกำแพงเสด็จตัน นักเรียนทุนจากเมืองลาว สมัยก่อนเมืองลาวส่ง นักเรียนทุนมาเรียน suankularb
อืม
เรียนมัธยม ท้าวกำแพงเสด็จตันต่อมาเป็นอธิบดีกรมตำรวจ เมืองลาวโอ้เรื่องมันยาว
ก็เป็นรุ่นพี่สุกุหลาบด้วย
ใช่
โอ้โห
แล้วสวนกุหลาบสมัยก่อนภาษาอังกฤษอย่างนี้เลย ด็อกเตอร์เอ่อฮัสตันมิสเตอร์มิสเตอร์ฮัสตันสอน นักเรียนภาษาภาษาอังกฤษเก่ง
ซึ่งพี่ภาษาอังกฤษอย่างนี้เหมือนกัน
กูก็ไม่รู้แต่กูไม่เก่ง คนอื่นก็เก่งกว่ากูไม่ได้เก่งอะไรกับเขาหรอก มึงไปถามไอ้สันได้เลยว่าไอ้ตีมันเก่งไหน บอกไอ้ตีมันคุยเก่งชอบลุกจากที่ชอบทะเลาะกับคนชอบชกกับคนแม่งเป็น
มีชกกับคนด้วยพี่
เฮ้ยกูเป็นประจำไม่
แต่ไม่ได้ต่อยกันจริงจังหรือต่อย
ต่อยกันจริงๆสิว่าไอ้ห่า
เดี๋ยวขอย้อนที่สมัยก่อนเนี่ยจะต้องนัดกันไปที่หลังวันเรียนแล้วก็เอาเอาขีดเส้นใครข้ามเส้นมาต่อยกันสมัยพี่ต่อยกันยังไง หรือต่อยกันเลยไม่มีการท้าไม่มีการแบบขีดเส้นใครข้ามหรือเหยียบเงาหัว
เดี๋ยว ไอ้ไอ้ไอ้นั่นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่จริงไอ้นี่ไม่เก่งจริงอ่ะมึงอย่าเหยียบเส้นนี้นะอันนี้พ่อมึงนั้นแล้วหัวพ่อมีกูนะ
อันนี้ไม่มีใช่ไหมพี่ซัดเลยฮะ
ลุกขึ้นมาในห้องเนี่ยลุกมาซัดแม่งเลย
แล้วก็ไปทำอะไรพี่อ่ะ
ก็มันกวนตีนกู <laughs> เอาจริงๆใช่ไหมครูเนี่ยอยู่ยังกูยังชกเลยเนาะ กูนักเลงอ่ะ
ไม่มันต้องว่ามันต้องเหลืออดอยู่หรือว่ามันไม่ใช่ยืน
อย่าว่าแต่หรืออดเลย
ต่อยหน้าเขาอะไรนะ
กูเอา มีดเนี่ยแทงแม่งเลย ทั้งหน้าอกเนี่ยตอนนี้แก่ๆแล้วกูบอกไอ้ชื่อไอ้แก่กูยกมือไหว้มาโอ้โหสิความให้กูนะตอนนี้กูเด็ก จะมากูไม่ตั้งใจหรอกนะมันก็ดีนะมันไม่อาฆาตบอกเอ้ยตีกูยกให้โทษให้มึงละยังอยู่เลย เป็นลูกของพระ พระอะไรพระนราธิปท่อนถูหลับนี่พวกลูกขุนนางขุนนามทั้งนั้นเลยกูก็หลานขุนรักษาธนสารบนนาคเดชอะไรของคุณเอาละแต่ว่าอันหนึ่งเนี่ยมีวันวันหนึ่งตอนนี้พวกเองไม่รักษาไว้ วัน สามัคคี เรามีวันสมานมิตรใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้สามัคคีเราเรียกว่าวันสามัคคี
ไม่ ไม่ไม่เคยได้ยิน
เออต้องรุ่นกูไอ้สันรู้ไอ้สันรู้
คือ
เราจะมีลูก ฟุตบอลของเราเก่งนะลูกหนึ่ง วันนั้นเรานัดกันเลย ตอนเที่ยงกินข้าวเสร็จ ลงสนามของเราใช่ไหม โยนลูกบอลเลยทุกคนเตะกันได้เต็มที่
ลูกเดียว
ลูกเดียวแล้วคนแม่งสี่ห้าร้อยคนรุ่นนั้นอะเตะกัน
หมายถึงทั้งทั้งโรงเรียนเหรอฮะ
เอาพร้อมกันมาเตะกัน
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้น่าน่าสนใจ
ยังไม่จบเองฟังเพราะว่าเราเตะกันในห้องไม่ได้เตะกันนอกห้องเรียนไม่ได้ เรามาเตะกันไม่ได้เตะฟุตบอลเตะกันเองแล้วโกรธกันไม่ได้ ห้ามชกให้เตะอย่างเดียว
เอาเลยฮะ
เอ้า
เฮ้ย
โดยอ้างฟุตบอลเป็นเหตุ อาจารย์เรียกมาทำไม ผมเตะฟุตบอลพลาดครับไปโดน เราเราลูกผู้ชาย
เอา อืม
ที่เราจะไม่บอกความจริงว่าเราหมั่นไส้แม่งมานานแล้ว <laughs> เราสามารถหมั่นไส้รุ่นพี่ได้
อืม
และวันนั้นลูกพี่จะโกรธรุ่นน้องไม่ได้ถ้ารุ่นน้องจะเตะ
เออ
เอ้า
โอ้อันนี้แปลกตอนตอนนี้
ไม่ได้แปลกแล้วก็ จบ เตะแล้วพอระฆังตีแก้ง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 ไอ้ไว้ก่อนไหมไอ้ยาวตัวยาวๆอย่างทันไหม
ไม่ทันไม่ทัน
เออไอ้ยาวตีแก้งแก้งแต่ว่าหมดยกแล้วเข้าเรียนตามปกติ รุ่งเช้าไม่มีพูดถึง
ปีละหนหรือว่า
ครั้งเดียวปีละครั้งนัดกัน
เออ ถ้ากลับมาใหม่คงจะมันพิลึกนี่
ไม่รู้เด็กรุ่นหลัง แต่รุ่นพี่เนี่ยนะ เขาเรียกตบโมงเองรุ่นเองมีมาตบโมง
ไม่มีครับ
ลูกเทนนิสเล็กๆเพราะสวนกุหลาบตีเทนนิสสมัยก่อน
อ๋อ
สนามเทนนิสอยู่ข้าง ตึกพระที่ติดกับโรงโรงครัว
ลงยิมเก่า
เอาละมันจะมีเทนนิสไอ้เตชะพิษแสงสิงแก้ว แชมป์เทนนิสเยาวชนแห่งประเทศไทยเพื่อนรักพี่ ตายไปแล้วเป็นเป็นรองผู้ว่าการธนาคารชาติไอ้เตชะพิษไอ้เตเนี่ย โอ้ไอ้เตชะพิษเนี่ยใส่เสื้อเสื้อสามารถสวนกุหลาบสมัยก่อนสวนกุหลาบมีเสื้อสามารถนะ ไม่ใช่ตัดกันได้ทุกวันนี้นะไม่มีสิทธิ์นะเดี๋ยวนี้ซื้อได้ใช่ไหมมึงไปซื้อได้เลย สมัยก่อนโอ้โหไอ้เตใส่เสื้อนอกเลยนะ
เท่มาก
เท่มากมีตาของสวนกุหลาบอยู่ เสื้อนอกสีฟ้า โอ้โหไอ้เตแม่งจั่วเลย ถามรุ่นเก่าๆเนี่ย คนที่จะได้เสื้อเสื้อสามารถของสวนกุหลาบนะ พี่เต้ยยังไม่ไม่ไม่ได้เลย
อ่าฮะอืม
ไอ้เตมันทำ เยาวชนแห่งชาติตีชนะหมดเลยไอ้เตชะพิษแสงสิงแก้ว โก้มากไปดูรูปไอ้หนังสือสมานมิตรเก่าๆจะมีไอ้เตอยู่ข้างในเลยใส่เสื้อเสื้อนอกมีตาความฝันของพวกเราวันหนึ่งเราต้องใส่เสื้อ เสื้อนอกตัวนี้ไม่ได้ง่ายๆเดี๋ยวนี้เอาเงินซื้อได้ซื้อนอกอ่ะเองก็ไม่ได้เลย
อ่า
สมัยก่อนไม่มีสิทธินะ ไม่มีสิทธิ์
ตาสุกหลาบจะใช้มั่วๆไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
เพราะมันคือสัญลักษณ์ที่สูงสำหรับพวกเรา
ใช่ ไม่มี ไม่มี จริงๆสมัยก่อนมีแค่เสื้อนอกหมวกก็ไม่มีเสื้อยืดก็ไม่มีเสื้อยืดใช้ได้อย่างเดียวคือสีชมพูฟ้า
เสื้อพละ
เสื้อเออนั่นแหละเสื้อพละแล้วสวนกุหลาบสัญลักษณ์เป็นที่รู้กัน กางเกง ฟุตบอลเนี่ยสีขาว
อ่า
ที่อื่นจะไม่เรื่องนี้อาจจะยังก็ยังเห็นว่าจัตุรมิตรยังใช้สีขาวอยู่เลย
กางเกงขาวเสื้อฟ้า
คนอื่นก็ยังใช้สีดำมั่งสีอะไรต่ออะไรวุ่นวายนะของเราสีขาวสัญลักษณ์นี่คือความสง่างามของพวกเราสวนกุหลาบ พอลงสนามเนี่ยเห็นกางเกงขาวเรารู้แล้ว นักวิ่งเราวิ่งอย่างพี่วิ่งลู่วิ่งหลายก็กางเกงขาว แต่เสื้อชมพูฟ้าไม่มีสัญลักษณ์พปลอยู่นั้น เออจปรอยู่ที่นั่น ที่เราภูมิใจมาก
เท่มันเท่มากเลย มันเท่
ยังไม่เท่เท่าสมัยรุ่นที่พ่อพี่สอบเข้าไม่ได้ เราถามพ่อว่าทำไมอยากสอบเข้าสวนกุหลาบพ่อบอก เครื่องแบบสวย
อ๋อสมมติเป็นลาบแตน
ใช่
ใช่ไหม
ผ้าม่วง
ลาบแตน
ใส่หมวก
ใส่หมวกด้วยเออ
ใส่หมวกแบบ พวกอังกฤษเลยเพราะว่าคนที่เขาเอามาทำเนี่ยนะเขาวางรากฐานไว้ ให้เป็นแบบอังกฤษ ใส่หมวกไม่ใช่หมวกกะโหลนะ
หมวก
หมวกฟางเขาเรียกหมวกฟางเองรู้เปล่า นั่นละโก้ชิบหายเลย แต่รุ่นกูเขาไม่ได้ใส่ผ้าม่วงแล้วใส่กางเกงแล้ว ต้องกางเกงสีกากีอ่ะ แล้วตอนหลังนี่เจ็บใจมาจนทุกวันนี้
เพราะว่า
เพราะว่ามีอยู่ปีหนึ่ง กระทรวงศึกษาธิการบอกว่า ให้โรงเรียนทุกโรงเรียนใน ประเทศไทยเลือกกางเกงใส่ตามใจชอบที่อยากจะได้ มันก็โหวตกันเลยสงหลับตอนนั้นว่าจะเอาสีอะไรดี สีน้ำตาลตามเดิม นะ สี อ่าเสร็จแล้วมันก็โหวตกันไม่เอาสีน้ำตาล แล้วมันโหวตนะ เก้าสิบเก้าจุดเก้า เอาสีดำโดยเหตุผลเรื่องอะไรรู้ไหมนี่ยังจำได้อยู่ในเหตุการณ์แล้ว
ไม่ทราบครับ
มันเหตุผลซึ่งมัน silly reason มันบอกว่าอะไรไหม เพราะว่าสีดำไม่เปื้อนดีเวลาเล่นฟุตบอลไม่เปื้อนดี ไอ้ส้นมือแม่ เอ้า กูคนเดียวไอ้แก้วกูโหวตสี กรมเจ้าท่า รู้ไหมสิ
กุบท่า
สีกรมท่า
น้ำเงินหรือน้ำเงิน
รู้ไหมกรมเจ้าท่าเป็นสีตั้งแต่กรุงศรีอยุธยา กรมเจ้าท่าเป็น สีน้ำเงินเข้ม เขาเรียกสีกรมท่า เพราะ กูบอกบอกว่าสีกรมท่าเป็นสีตั้งแต่คนอยู่ในรั้วในวัง
อืม
ผ้าม่วงก็ยังสีกรมท่าเลย ไม่มีสีอื่น กูโหวตอยู่คนเดียวถามได้เลยแล้วกูเรียกร้องมาเลย มันด่ากูทั้งโรงเรียนว่าไอ้ตีมันบ้าก็กูก็บ้าอยู่แล้วกูจะเอาสีกรมท่ามึงจะเอาสีดำอ่ะ
มันดำเหมือนทั่วไปใช่ไหม
กูก็บอกว่าเหตุผลนะตอนนั้นยังไม่มีจตุรมิตร กูบอกสีดำนี่แม่งโรงเรียนเตรียมอุดมก็ใส่สีดำ
อืม
โรงเรียนอื่นๆก็สีดำถ้าเราใส่กรมเจ้าท่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนคนอื่น สีขาบนี่นี่นี่สีนี้นี่กรมเจ้าท่าสีขาบ เข้าใจไหม
อืม
นี่คือสีของ สถาบันพระมหากษัตริย์เราเป็นลูกหลานของพระมหากษัตริย์ใช่ไหม แล้วลูกรัชกาลที่ห้า ทำไมเราไม่ใส่อย่างนี้ล่ะ แล้วเสื้อพี่นะเนี่ยรุ่นรุ่นพี่นะพี่บอกเลยพี่มาตกในรุ่นเจ็ดสิบแปดเนี่ยบอก ไอ้ไอ้วสันต์ด้วยไอ้ปลิวไอ้ปลิวที่เศรษฐีมาเศรษฐีมึงอย่ามาทะลึ่งนะ กูไม่ใส่เสื้อเลยถ้ามึงเอาสีอื่นมาให้กูสีดำกูไม่ใส่ กูไม่ไว้ทุกข์ให้โรงเรียนเลยเว้ย กูขอใส่สีกรมท่า มันก็ทำให้พี่บอกกูเอาจริงนะ อ่ามันสีกรมท่าแล้วนี่ แล้วเดินไปไหนเพราะตอนหลังมีจตุรมิตรเองฟังกูพูด เทพศิรินทร์แม่งโอแฟชั่นยังเอาสีน้ำตาลอยู่ ใช่ไหมยังไม่อยากจะก็ด่ากันเลยสวนกุหลาบประเทศศิรินทร์มันไม่ค่อยถูกกันน่ะกูก็ชกกับแม่งเทพศิรินทร์เป็นประจำ อ้าว เดี๋ยวพูดหยาบคาย มา เราก็เจอเทพศิรินทร์เดินมา เทพศิรินทร์บินล่อแร่ยอกกับแม่ เทพศิรินทร์ โอ้โหไม่โกรธชิบหาย ชกกันชิบหายแล้วโอ้ยไอ้จตุรมิตรเกิดมาจากจากสวนกุหลาบเทพศิรินทร์ชกกันก่อน เอาจริงๆเอ้า
เลยฮะ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ฟังให้ดี
ที่นี้คือถิ่นคุ้นเคยมาก่อน เมื่อตอนครั้งเก่า ที่นี้เคยหนาวเมื่อยาวเล่าเรียนทุกวัน สวนกุหลาบเอ่ยนามนั้น ซึ้งตรึงติดเตือนใจฉัน แม้วันเวลา